สวัสดีค่ะวันนี้ข้าวตังนะคะ ก็จะมาเล่นเกม นี้ให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ว่ามันจะสนุกแค่ไหนงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะมีแอปนี้เลย ข้าวตังกดเข้ามาแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะแป๊บเดียวก็จบเลยนะคะ ก็เพราะว่าแบตน้องข้าวตังจะหมดแล้ว นี่นะคะเดี๋ยวน้องข้าวตังจะถ่ายรูปนะคะ นี่ถ่ายแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม
เฮ้ย เจอแล้วเจอแล้ว
นี่นะคะเราก็ทำแบบนี้เลยนะคะแล้วก็กินหน้าตัวเองนะคะ
เจอแล้วเจอแล้ว อาแมะจะขึ้นไปไหน
นี่นะคะน้องข้าวตังก็กำลังจะโรยหน้าตัวเองนะคะอันนี้เป็นไข่ปลา
เอ้ยแกนดี
อ๋อนึกออกแล้วไข่หอยเอเม่น
ไม่มีโจรแต่มีแกนดี้ ครับ
มันออกเยอะนะ
เอาหน่อย
โอ้ยเลยบล็อกคอนเลยบล็อกคอน เอาให้ต้มปูเลยต้มปูเลยบล็อกคอนอ่ะมันจะออกเยอะนะคะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ
ร่อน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  ขอไปเอาสเปลวิ่งกินตัง
นี่เขาก็กินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เขาก็ตกใจหมด
คลิป การทำเป็นคลิปการแสดงทั้งหมดนะคะ
จับ
น้องๆตามกัน นำควรมีผู้ปกครองให้ความแนะนำแล้วห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะคะ ห้ามลอกเลียนแบบ น้องๆต่ำกว่า
ชาเรฟชมาชนา
1 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะแล้ว
เขาจะขึ้นไป
ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
ปีตู้ ปีตู้
เพราะว่ามีดคมๆนะคะจะบาดมือได้นะคะ ห้ามไปทำเล่นกันนะคะเพื่อน
อันนี้ไม่ใช่
เพื่อนๆน้องๆ ในใส่บัวซาบี โอเค ถูกต้องแล้วค่ะ เอโอวจี เดี๋ยวจะสีน้ำลายไหลย้อย
แกะโน้ต
เราจะโนมาปันโดอาที่นี่อาโนเสียอาที่โนอาที่นี่ว่าเสียอาที่โนอาเล อาเสียอาที่โนอาที่นี่ เสีย
ต้องเรา
อาที่โนอาจะไป อายาบาเสียอาจะเดอาจะโดอายามาเสียนาดโดอาจะเดอาโดดาเสียอาโดโดอาจะเม อายาบาเสียอาจะเดอาจะบะ
ชีวิตจบแล้ว ชีวิตเขามาจบแล้ว ชีวิตจบแล้ว ต้องหากระดาษโน้ต
อีกลูกค้าอีก2ลายน้องข้าวตังก็จะไปแล้วนะคะพอแบตน้องข้าวตังจะหมดแล้ว แทะ มันแทะไม่ได้อะค่ะนี่ไงที่เราจะแทะมีนี่มีนู่นมีนี่มีนั่นมีนั่นมีนู่นมีนั่น นี่ อันนี้ก็ได้ไม่ใช่เหรอเนี่ยเอาอันนี้ นี่นะคะมันก็จะเป็นหนึ่ง คุณลุงเขาต้องชอบแน่เลยนะคะ
เสียบ
ชูชิไม่อั้นแต่แสบตูด
เย็บ มา
กินยาถอนพิษกินเข้าไป บนเครื่องบินอร่อยกว่าช้อนรู้ไหม
อยากรู้เราเสียมันบา
เอ๊ะว่าจ กินยาฐานพิษกินเข้าไป บนเครื่องบินอร่อยกว่าช้อนรู้ไหม อาโดดาเดโดอาตะโบอาตะบีอาเดวาเสยาอาตะเรอาตะโรอามาซาเดดาเรอาตะเรชนาดาโบ
แป๊บเปิดประตู
อาโดดาเดดาเดอาจาโดดาเดราโด
เจอละ
อาโดวาทรีอาตะโรนาเนตะโร อาโดดาเสโยอามาโรอากเด
เอาตามหาบ้านไปอาบน้ำหน่อย
อาโยมาเสโยอาสโรอาตะเร อาโยมาเสโยอาตะโรอาตะเว
ชอบ ชอบชอบ
โอ้ อาบ้า กินยาถอนพิษกินเข้าไป บนเครื่องบินอร่อยกว่าช้อนหรือแม่ งั้นคลิปนี้น้องข้าวตังขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องข้าวตังด้วยนะคะ ถ้าอยากดูคลิปนี้อีกขอ5ไลค์นะคะ
ไม่พอ น้อยจัง5 ไลค์
ขอ5ไลค์นะคะ งั้นคลิปนี้น้องข้าวตังขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องข้าวตังด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย